พูดเรื่องการเมืองให้หน่อยอภิอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอืมนะครับคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์อังคาร ประเด็นสำคัญก็คือ ไม่ไว้วางใจนายกเพราะนั้นนายกต้องตอบคำถามเองอันนี้ข้อแรก เพราะนั้นพี่น้องประชาชนต้องคอยดูว่านายกจะตอบคำถามเองไหม นะครับนะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบที่เขากล่าวหานายกนายกต้องตอบเอง นายกจะไปให้ รัฐมนตรีตอบแทนไม่ได้นะครับ นะครับเรื่องภายในครอบครัวเช่นเป็นหุ่นเชิดของคุณทักษิณหรือเปล่าเป็นนอมินีหรือเปล่าโดนคุณทักษิณครอบงำแล้วก็การครอบงำนั้นทำให้ประเทศชาติเสียหาย นโยบายผิดเพี้ยนอย่างเงี้ยต้องตอบเอง นะครับต้องตอบเองนะครับไม่ใช่ว่า เ, เรื่องนี้ต้องให้กระทรวงการคลังตอบเรื่องนี้ต้องให้กระทรวงมหาดไทยตอบอย่างนี้ไม่ได้ครับแสดงให้เห็นว่านายกไม่มีวุฒิภาวะ ผู้นำเพียงพอไม่มีสติปัญญาก็คือผู้ง่ายไร้สมองเพราะฉะนั้นนายกต้องตอบเองว่าเนี่ยคุณปล่อยให้พ่อคุณครอบงำคุณหรือเปล่า ความคิดนโยบายต่างๆเนี่ยไม่ว่าแจกเงิน นะเศรษฐกิจ นะนโยบายทุกอย่างเนี่ยผิดพลาดประเทศชาติเสียหายเนี่ย คุณจะรับผิดชอบยังไงคุณต้องตอบเอง เพราะไอ้เรื่องที่ว่าทักษิณครอบงำอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันมันจบแล้วคนรู้เขารู้หมดอะ ทุกวันเนี่ยทักษิณครอบงำอุ๊งอิ๊งนโยบายต่างๆเนี่ย นะเขาเรียกว่านโยบายคุณพ่อเล่ามาคุณพ่อบอกมานะ นะครับพี่น้องประชาชนรู้เลยว่านโยบายรัฐบาลเนี่ยคือนโยบาย คุณพ่อเล่ามาคุณพ่อบอกมาคุณพ่อคิด นะครับนะ นโยบายเนี่ยไม่ได้คิดจากนายกคนปัจจุบัน ซึ่งสังคมรู้เลยว่านายกคนปัจจุบันเนี่ยนะไม่ได้มีศักยภาพจนถึงขนาดคิดนโยบายเองนะครับอันนี้จบแล้ว นะตอนนี้เหลือประเด็นเดียวครับว่า ฝ่ายค้านเขาจะอภิปราย อภิปราย เรียกอะไรอภิปรายนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับ นะเขาก็จะถามว่าเนี่ยนโยบายที่พ่อคุณเล่าให้ฟัง นโยบายพ่อคุณที่พ่อคุณบอกมาเนี่ย มันทำให้ประเทศชาติเสียหายเช่นปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย คุณแก้ปัญหาไม่ถูกจุด ตลาดหุ้นตกต่ำพอตลาดหุ้นตกต่ำคุณไม่ดูแล นะครับและพรรคพวกของคุณเองรัฐมนตรียังบอกเลยหุ้นตกดีแล้วครับ นะจะได้ช้อนซื้อไว้ นะครับใครที่ตกใจถ้าหุ้นตกคือไอ้พวกโง่ไอ้พวกไม่ฉลาดอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นประเด็นแบบเนี้ย ประชาชนชาวรากหญ้าไม่มีจะกินครับจนกันหมดแล้วครับ นโยบายของอ่าที่พ่อคุณบอกมาเนี่ยทำให้ประเทศชาติเสียหายเพราะไม่ไปดูคนรากหญ้ายกตัวอย่างนะ คุณไม่ได้พัฒนาอาชีพไม่เหมือนประเทศสิงคโปร์ อย่างเมื่อเช้าผมติดตามติดตามข่าวต่างประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเล็ก ประเทศเขาเนี่ยมีขนาดเล็กกว่ากรุงเทพครึ่งหนึ่ง แต่ความเจริญเนี่ยเขาเจริญกว่าประเทศไทยเยอะไม่มีอะไรสู้เขาได้เลย ประเทศเขาไม่มีทรัพยากรไม่มีอะไรเลยสักอย่างเลยแต่เขามีอะไรครับมีคนเขาพัฒนาคนทำให้คนเขาเขาให้การศึกษากับคน นะครับอย่างถูกต้องตามมาตรฐานสากล นะคนเขาฉลาดก็สามารถ ที่จะพัฒนาประเทศเราของเราเนี่ยตรงเนี้ยต้องโดนโจมตีอยู่แล้วว่า เนี่ยคนยากคนจนเนี่ยการศึกษาก็น้อยโอกาสก็น้อยเนี่ยนะครับ นะครับ นะตรงนี้ตรงนี้แหละเขาจะตีครับ ว่า เอ่อ นโยบายของพ่อคุณที่ที่นายกเอามาใช้เนี่ยทำให้ประเทศชาติเสียหายเน้นแต่แจกงานเน้นแต่แจกเงินคนจน ไม่เน้นพัฒนาสติปัญญาความรู้ความสามารถของคนจนให้เก่งตรงนี้แหละครับใช้เงินไม่ถูกต้องก่อภาระหนี้สาธารณะไอ้พวกนี้เขาต้องเขาต้องเอาแบบเนี้ยไปดู นะครับว่าเนี่ยคุณไปเชื่อพ่อคุณพอพ่อเล่ามาแล้วคุณเอามาใช้มันผิดพลาด เนี่ยนายกก็ต้องตอบเองนายกจะไปให้คนอื่นตอบไม่ได้ อ่ะการส่งอุยกูร์อย่างเงี้ย ทำไมคุณส่งไป นะคุณจะบอกไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้หรอกคุณส่งไปประเทศจีนเนี่ยแล้วตอนนี้โดนอเมริกาแบนโดนยุโรปแบนเนี่ย ประเทศชาติเกิดความเสียหายเพราะ นะ คุณไปมีข้อตกลงอะไรกับประเทศจีนหรือเปล่าได้ผลประโยชน์อะไรไหมที่เขาเรียกว่าดีลแลกประเทศอะไรเงี้ย ก็ต้องตอบเองนายกต้องตอบเองทำไมคุณตัดสินใจแบบนี้ คุณต้องตอบเองไง คุณจะไปบอกว่าเอาแล้วเอาเอาทวีสอดส่องมามามาตอบไม่ได้ ทวีเป็นรัฐมนตรียุติธรรม นะหรือรองนายกภูมิธรรมมาตอบแทนไม่ได้คุณต้องตอบว่าคุณเป็นนายกเนี่ย ทำไมคุณ ไม่ห้ามปรามไม่นั่นไม่นี่หรือคุณไม่รู้เรื่องเลย หรือคุณเป็นแค่ตายาง เป็นแค่หุ่นเชิดสิ่งเหล่านี้ก็ต้องตอบตอบให้ได้ นะแต่เรื่องใหญ่นะครับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้องราคาของแพงทำไมคุณไม่จัดการ สั่งการลงไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแพงเนี่ย ทำไมคุณไม่จัดการเนี่ยเรื่องของแพงนี่เยอะเลยเนี่ยเนี่ยเขาต้องจัดการพวกเนี้ย นะปัญหาโรงงานปิดการแข่งขันสู้ไม่ได้นะคนจีนทะลักมิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าโอ้โหบานเลยคุณเป็นนายกคุณต้องรับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่นายกต้องตอบในในวันจันทร์และอังคารถ้าตอบได้ก็ผ่านไปถ้าตอบไม่ได้ก็จบครับ ปีเจ็ดสิบเนี่ยโอกาสจะได้กลับมาเป็นนายกมันก็จะน้อยลง เพราะว่าตอนนี้ฝ่ายค้านเขาตีแพทองธารชินวัตรอย่างเดียว นะถ้าดูแล้วไม่มีสติปัญญาดีแต่แต่งตัวอย่างเดียววันๆห่วงแต่ลูก นะครับนะวันๆก็จะกลับไปเลี้ยงลูกอย่างเดียวแบบที่คุณวิโรจน์เขาบอกอะนะวิปรัฐบาลให้มีการอภิปรายจนถึงตีห้านายกบอกโอ้ยคงไม่อยู่ถึงตีห้าต้องกลับไปเลี้ยงลูก เขาอภิปรายนายก นายกจะกลับไปเลี้ยงลูกได้ไงไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาอภิปรายคุณต้องนั่งฟังถ้าอภิปรายแล้วคุณไม่อยู่ในสภาก็ให้เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยเท่ากับว่าดูถูกประชาชนดูถูกสภาหรือเปล่า เพราะคุณต้องนั่งอยู่ตลอดเวลาก็คุณโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะ ถ้าอภิปรายนายกแต่นายกไม่อยู่ในสภาก็ฝ่ายค้านก็พูดอยู่คนเดียวนี่ ไอคนที่ถูกด่าไม่อยู่ไอคนต้องมานั่งฟังให้เขาด่า แต่นายกบอก ดิฉันไม่สามารถอยู่ถึงตีห้าต้องกลับไปเลี้ยงลูก คุณวิโรจน์เขาก็บอกว่าเอ้า ทุกคนก็มีลูกมีหลานนั่นนะครับเพราะฉะนั้น ข้าราชการเขาก็มีลูกมีอะไรเพราะฉะนั้นนะวิปรัฐบาลให้อภิปรายถึงตีห้าแต่นายกคนที่ถูกอภิปรายจะกลับไปเลี้ยงลูกไอ้แบบนี้ก็ถูกด่า นะครับยังไม่ถึงวันถึงวันอภิปรายรัฐบาลก็โดนด่าไปยับแล้ว นะครับสมัยนี้การอภิปรายเนี่ยเขาเรียกด่ากันล่วงหน้าอภิปรายกันล่วงหน้าก่อนที่จะถึงเวลาเขาเรียกว่าอะไรอภิปรายนอกสภาไปเรียบร้อยเนี่ย อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมารัฐบาลก็โดนด่าไปเรื่อยๆนะครับประชาชนก็เริ่มเห็นแล้วเอ้ยรัฐบาลตอนแรกว่าจะให้วันเดียวนะเพราะกลัว นะครับเนี่ยก็โดนด่าไปอีกอ้าวทำไมจะให้เขาอภิปรายแค่วันเดียวนะครับอันนี้ก็เสีย นะแต่ต้องทักษิณก็ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ไม่ได้ก็โดนประชาชนด่าไปกลัวอะไรในเมื่อเราเป็นสทร ในเมื่อเราเป็นเสือกทุกเรื่องก็โดนด่าไปแล้วเดี๋ยวพอวันจันทร์อังคารก็จะโดนด่าในสภา นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการตรวจสอบการทำงาน ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่จี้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 เจาะเจาะเจาะเข้าไปนะครับนะเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่า นะครับว่าสุดท้ายแล้ว รัฐบาลจะไปรอดไหมอุ๊งอิ๊งจะมีปัญญาตอบไหมอันนี้ก็ดูกันต่อไปนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับถามมาก็ตอบไปนะครับ อ่านะครับ